นั่งอยู่ที่โรงอาหาร ทีนี้ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่ว่าขอจีบได้ไหม หรือถามว่าคนนี้ใครอ่ะ คือเอาตรงๆคือช่วยให้ช่วยให้เกียรติกันบ้างแบบว่าแบบว่าชอบให้โดนจีบแบบไหน นี่ก็เลยแบบว่าอ๋อขอโทษค่ะไม่ได้ชอบโดนจีบครับชอบเป็นฝ่ายจีบไปก่อนจะได้ตัดจบเรื่องอะไรเงี้ยเขาเอาหรอครับว่าอะไรอย่างงี้เสียดายจังเขาก็นั่งลงข้างๆเพื่อนเจนเลยอ่ะคือถ้ามันคนมันจะคิดได้มันต้องคิดได้ตั้งแต่ก่อนที่จะกระทำไปแล้วไม่ใช่ว่ากระทำไปแล้วแล้วค่อยมาคิดได้อ่ะ
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวัสดีค่ะ ทุกคนเจนมีเรื่องจะบอก คือทุกคนต้องเป็นแฟนคลับที่ดีนะคะ <laughs> อ๋อแฟนคลับที่ดีในที่นี้ก็ในหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ คือตรงๆ คือตอนนั้นนะเจนอะอยู่ที่มอ แบบเพิ่งเรียนเสร็จแล้วเจนก็รอรอที่บ้านมารับ ทีเนี้ยตอนระหว่างที่นั่งรออะก็นั่งรออยู่กับเพื่อนอะเอาความจริงนะ เอาตรงๆเลยนะ เราก็ไม่สามารถเลือกเพื่อนได้ป่ะหมายถึงว่าแบบเลือกที่มันก็เลือกได้แต่หมายถึงว่าแบบ แต่แบบคนเอาตรงๆคือคนเรามันก็ต้องมีเพื่อนทั้งเพศเดียวกันทั้งต่างเพศงงไหมคะอ่ะฮะแล้วทีเนี้ยตอนนั้นอะตอนเย็นคืออ่ะเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่ก็กลับบ้านไปหมดแล้วแล้วเพื่อนคนนี้ก็อ่ะรอแม่เหมือนกันก็เลยนั่งอยู่ที่โรงอาหารทีนี้ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินเข้ามาเดินเข้ามาถามคือเจนไม่ว่าเลยนะถ้าจะเดินเข้ามาถามว่าเออใช่เจน บี เอ็น เค ไหมแบบเออเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเจนจะไม่ว่าเลยนะแต่ว่าแบบเดินเข้ามาก็แบบเออใช่เจนไหมใช่เจนไหมแบบว่าพอดีว่าตอนนี้แบบจำไม่ได้ว่าเริ่มบทไหนก่อนแต่ว่าขอจีบได้ไหมหรือแบบถามว่าคนนี้ใครอ่ะคือเอาตรงๆคือช่วยให้ช่วยให้เกียรติกันบ้างแบบอือหือแบบเข้ามาก็พอดีว่าตอนนี้กำลังทำทำแบบ challenge ตัวเองว่าแบบจีบก่อนอะไรอย่างเงี้ยคืออธิบายไม่ถูกค่ะว่าเออมันไม่ใช่สิ่งที่ควรหรือเปล่าคือไม่รู้กับคนอื่นคิดไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงค่ะแต่ว่าสำหรับเจนเจนรู้สึกว่าไม่โอเคเจนก็ไม่ได้ปฏิเสธทันทีเขาก็แบบว่าเออแบบเขาจีบได้ไหมนี่ก็เออไม่ได้ค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นขอสอบถามเป็นข้อมูลได้ไหมคะเอ้ยขอสอบถามเป็นข้อมูลได้ไหมครับว่าแบบว่าชอบชอบให้โดนจีบแบบไหนแบบชอบแบบชอบที่จะโดนจีบแบบไหนนู่นนี่นั่นนี่ก็เลยบอกว่าอ๋อขอโทษค่ะไม่ได้ชอบโดนจีบครับชอบเป็นฝ่ายจีบไปก่อนจะได้ตัดจบเรื่องอะไรเงี้ยเขาเอาหรอครับว่าอะไรอย่างงี้เสียดายจังเขาก็นั่งลงข้างๆเพื่อนเจนเลยอะเจนก็เขาบอกเออแบบขอคุยได้ไหมนี่ก็อ๋อพอดีกำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะแล้วแบบคนนั้นก็แบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปคุยไปด้วยก็ได้จนกว่าจะถึงรถอะไรอย่างนี้ก็แบบเฮ้ยอีหยังวะแต่ว่าเพื่อนเจนก็แบบคือวันนั้นต้องขอบคุณเพื่อนเจนจริงๆที่แบบว่าชวนคุยกับแฟนคลับท่านนั้นเอาไว้แล้วก็เจนก็เลยโอเคงั้นเจนไปก่อนนะเพื่อนก็แบบชวนคุยดึงเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเจนก็เลยแบบเออทุกคนแบบอย่าทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ นั่นแหละค่ะแล้วคือที่เจนไม่โอเคคือแบบถามละลาบละล้วงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนเจนด้วยแบบ อ๋อเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ คือเข้าใจว่าแบบอาจจะแบบจ้องจับผิดว่าแบบเอ้ยใช่เพื่อนจริงๆเหรอนี่ก็โอเคถ้าแบบก็อาจจะปกติที่แบบจ้องจับผิดแต่ก็แบบอ๋อเหรอเรียนคณะไหนสาขาอะไรคือก็เพื่อนกันก็ต้องเรียนสาขาคณะเดียวกันปะเรียนคณะอะไรเอ้าจบไปอยากทำงานอะไรแบบที่บ้านเป็นยังไง ใช่เรื่องชวนคุยเหรอทุกคนต้องแบบว่า นะคะโอเคนั่นแหละพูดนานแล้วไม่โอเคไม่โอเคมากๆน่ากลัวมากต้องให้ <sighs> ต้องมีมารยาทเหรอคือแต่คือแบบเข้ามาทักได้แบบเออแบบใช่ใช่เจนหรือเปล่าเข้ามาถามได้ไม่เคยว่าเลยแต่แบบแต่แบบอย่างนี้ก็เกินไปอ่ะตอนนั้นแบบเอาตรงคือตอนนั้นแบบตกใจแล้วคือไม่ได้อยากมีเรื่องเพราะแบบตอนนั้นมันก็ตกเย็นแล้วคนมันก็น้อยนะโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่รู้สิไม่ได้อยากมีเรื่องอ่ะพอดูแล้วเขาแบบไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เชิงอย่างนั้นเชิงเจตนาเชิงเชิงเจตนาที่ไม่ดีขนาดนั้นนะคะแต่แค่แบบอาจจะแยกพื้นที่ไม่ออกว่าแบบอะไรสิ่งที่ควรกับไม่ควรโอ้ไม่กล้าเดินคนเดียวเลยแต่ก่อนก็แบบไม่รู้ว่าเก็บแต้มสาวหรือเปล่าแต่ก็แบบแต่ก็ทำมาใน ไอ จี นะคะว่าแบบดีใจมากๆว่าแบบที่ได้เจอเจนวันนี้อะไรอย่างงี้แบบว่าเคยมางานจับมือด้วยเจนก็แบบแค่แบบไม่อยากให้เป็นแฟนคลับที่ไม่น่ารักไม่ว่าจะแบบกับเจนหรือกับใครก็ตามนะแบบถ้าเป็นคนที่แบบแบบจิตใจอ่อนไหวหรอแบบ เซนซิทีฟที่แบบ กลัวจะจัดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาเจอแบบเนี้ยเจนคิดว่าคนนั้นอาจจะไม่โอเคเดินกับเพื่อนเยอะๆโหบอกเลยว่าเพื่อนเจนแต่ละคนคือจะไม่ค่อยมาก่อนเวลาจะมาแบบเข้าเรียนสมมุติเข้าเรียนบ่ายสามมาถึงปุ๊บบ่ายสามเข้าห้องเลยคือเจนก็ต้องอยู่คนเดียวแต่แบบไม่ใช่แค่กับเจนนะทุกคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเจนอะก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะหมายถึงว่าแบบเดี๋ยวนี้แบบแบบนี้เยอะเชิงแนวนี้อะค่ะเยอะแบบไม่เข้าใจว่าทำแบบหมายถึงว่าคนเราทำตัวนิสัยไม่ดีอะ แบบคิดยังไงถึงทำ <sighs> ข่มขืนหรือพวกฆ่าข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยแบบจิตใจคิดด้วยอะไรอะมันต้องไม่มีสมองขนาดไหนถึงแบบถึงทำอะไรแบบนี้ได้อะพูดแล้วขึ้นแบบเวลาเห็นข่าวอะไรแบบเนี้ยแบบโกรธมากอะเชื่อป่ะเจนเคยคิดนะคือแต่ก่อนแต่ก่อนเจนแต่ก่อนที่จะเข้าวง บี เอ็น เค อะเจนต้องเดินทางด้วยตัวเองบ้างที่แบบว่า แบบขึ้นรถตู้ขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะคอยบอกว่าแบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะถ้าแบบอยู่บนรถตู้เป็นคนสุดท้ายอย่าอยู่ต้องลงพร้อมทุกคนเพราะแบบบางทีแบบเคยเห็นข่าวเหมือนทำเป็นขบวนการแบบทางรถตู้อะหลอกผู้หญิงไปขายหรือแบบหลอกข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยเจนก็เคยคิดว่าแบบหรือว่าแบบต้องมันก็จะมีคนผู้หญิงที่โดนข่มขืนแล้วท้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบประเทศเราอะไม่ได้รองรับการที่แบบว่าสมมติถ้าท้องก็ไม่ได้ทำแท้งเรื่องเรื่องจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยงงไหมคะแบบเราห้ามฆ่าเราห้ามฆ่าเด็กในท้องมองว่ามันผิดนี่นั่นใช่ไหมแต่แต่ไม่แน่ใจว่ากรณีสำหรับคนที่โดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยทำได้หรือเปล่าแต่ก็แบบมันก็ไม่ได้ไม่อยากไม่ได้อยากมีใครท้องเพราะโดนข่มขืนใช่ไหมเจนก็เคยคิดว่าหรือว่าแบบต้องพกถุงยางแล้วแบบว่าสมมติถ้าเกิดกรณีโดนข่มขืนขึ้นมาก็เอาอะต่อสู้ไม่ได้ก็อ่ะ ใส่เหอะจะได้ไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเอ๊ะเราเราไม่ใช่คนที่แบบหมายถึงว่าไม่ใช่เราหรือเปล่าที่ต้องป้องกันมันต้องแบบไอ้พวกนั้นหรือเปล่าที่แบบไม่ควรทำตั้งแต่แรกไม่ใช่แบบเราต้องมานั่งคิดเผื่อพวกมันอะพูดแล้วขึ้นขอโทษนะคะจริงกลัวหมายถึงว่ามันน่ากลัวก็แบบอย่างน้อยก็ไม่เป็นโรคอะหรือแบบตอนนั้นก็คิดอีกทางนึงหรือว่าหรือว่าหรือว่าไงหรือว่าฆ่าตัวตายเหรอแต่ก็กลัว ไม่รู้ว่าหรือเออนั่นแหละคิดแต่แม่ก็บอกสมมติถ้าโดนจี้กลางกลางกลุ่มชนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าตะโกนเลยถ้ามันจะแทงมันก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รอดไม่โดนแบบ ไม่โดนจับไปไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฆ่าข่มขืนมันแบบ มันไม่มันไม่ เจนว่ามันไม่ควรได้รับโอกาสในความคิดเจนนะคือถ้ามันคนมันจะคิดได้มันต้องคิดได้ตั้งแต่ก่อนที่จะกระทำไปแล้วไม่ใช่ว่ากระทำไปแล้วแล้วค่อยมาคิดได้อะพวกเนี้ยคือมันต้องแบบวางแผนแล้วก็มีเจตนาไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยโอ๊ยขอโทษทีแบบไม่ได้ตั้งใจแบบอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาไม่ทันคิดนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่อ่ะแล้วคนที่โดนกระทำอ่ะต้องแบบโอ๊ยไม่ทันคิดโดนกระทำโอ๊ยเมื่อกี้ลืมไปแล้วมันก็ไม่ใช่ปะใช่ขึ้นจนลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ยใช่ลดโทษบ่อยเกินแล้วแบบคือเจนก็ไม่ได้เก่งถึงไม่ได้รู้เรื่องด้านกฎหมายอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วแบบเคยเห็นว่าแบบรับโทษแทนรับโทษแทนลูกหรืออะไรทำนองเนี้ยค่ะแบบ เคยไปเคยไปเรือนจำแล้วก็แบบมีแบบคุณคุณตาแก่ๆแบบว่าอ๋อรับโทษแทนลูกแล้วก็แบบลูกก็กระทำต่อไปเจนเล่าให้ฟังยัง
อย่าง
เจนไปมอใช่ปะคือเจนเล่าให้แฟนฟังแฟนคลับฟังแหละคือเจนไปมอล่าสุดทีนี้เจนก็นั่งอยู่กับเพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนเพศตรงข้ามใช่ไหมเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างงี้ อ่านั่งแต่ไม่ได้นั่งข้างกันนะนั่งตรงข้ามในโรงอาหาร
แค่สองคน
สองคนเพราะว่าเลิกเรียนแล้วเรารอแม่วันนั้นเลิกเรียนมากว่าปกติไงก็เลยแบบ แม่ยังไม่มากันก็เลยนั่งรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีแฟนคลับคนนึงดึงเข้ามาหาเจนใช่เจน บี เอ็น เค หรือเปล่าคะใช่ค่ะเขาก็แบบว่าหรอแบบตอนนี้กำลังทำวิจัยแบบขอจีบได้ไหมครับ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยอ่ะเจนก็ไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ
อาจจะเป็นวิชาอันนี้หรือเปล่าจิตวิทยาแล้วก็แบบเดินไปสัมภาษณ์คนในมอ
ไม่ใช่อ่ะ
จริงเหรอ
เขาบอกเขา challenge ตัวเองว่าเขาแบบ
จะจีบเจนให้ได้
ใช่แบบจะจีบผู้หญิงที่เจอหน้าให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญมาเจอเจนก็เลยแบบว่าลองเข้ามาจีบดีกว่าอะไรเงี้ยเขาแบบนี่ก็เอาไม่ได้ค่ะว่างั้นถามได้ไหมคะแบบชอบให้คนจีบแบบไหนเขาจะได้แบบลองแบบนั้นนี่ก็เลยอ๋อไม่ชอบโดนจีบค่ะชอบเป็นคนจีบเองมากกว่า
เฮ้ย อื
จะได้จบเรื่องไปใช่ไหมเขาอ๋อหรอครับงั้นแบบแล้วเขาบอกงั้นขอนั่งคุยด้วยได้ไหมงงปะเจนก็อ๋อจะกลับกันแล้วค่ะเพื่อนก็จะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอ๋องั้นเดี๋ยวเดินไปส่งครับเออ
ม บุ๊กหนักมาก
ใช่แล้วแบบแล้วก็สักพักนึงก็เราคนนี้ใครอ่ะถามเพื่อนเจนนี่ก็อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนครับอะไรอย่างงี้เขาบอกเรียนคณะอะไรสาขาอะไรแล้วเขาก็ดึงเก้าอี้นั่งเลย
แล้วมันบอก เฮ้ย
เออน่ากลัวมากเขาดึงเก้าอี้นั่งเลยว่าเรียนคณะอะไรสาขาอะไรเรียนสาขาเดียวกันนู่นนี่นั่นเพื่อนก็เลยชวนคุยว่าอ้าวเราเรียนสาขาอะไรเพิ่งเข้าหรออะไรปีหนึ่งใช่ไหมอะไรอย่างงี้แฟนคลับก็ถามต่อว่าจะทำงานอะไรจะทำอาชีพอะไร อะไรอย่างงี้แบบเป็นเพื่อนกันเหรอเป็นแค่เพื่อนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เออก็แบบแต่ว่าโชคดีที่แบบเพื่อนเจนแบบคุยกับคนนั้นดึงไว้แล้วเจนก็เลยออกไปกลับได้อะไรเงี้ยเพื่อนแบบดึงไว้ให้พอพอเพื่อนออกพอเจนออกมาใช่ป่ะเจนก็เครื่องมันจะออกมาได้ไหมอะ
เออแต่ให้ เออ เดี๋ยว เออดีนะ เออน่ากลัว
เจนก็แบบ เจนก็เลยทำเป็นโทรลูกออกมาได้แล้วลูกไม่รอแล้ว <laughs> ลูกออกมาได้แล้ว
เออ เวลาเจอคนแบบนี้ต้องใช้แบบไหวพริบ
อืมน่ากลัวตอนนั้นเจนวิ่งโอ้วิ่งเลยแบบกลัวมากนั่นแหละที่แต่ต้องระวังนะเด็กหมายถึงเป็นเด็กในมอเรา
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ แม้ที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างมันไปเธอเบลอไปจานเยอะมาระวัง